สวัสดีพี่น้อง
ออกแดดผัดร้อนแล้วคันมันเข้าร่มบัดเย็นๆ
บ่เฮ้ย อันพระควันนั่นอยู่ทางเดียวบ่
สั่งยังเขาเฮ็ดเลยแต่ว่า
อือ
เฮ้ย
สั่งเขาเห็ดอยู่พุ่น
นั่นแล้วห้ากว่านั่นบอกอีน้ำน้ำเอ้ยเห็นได้ลูกหลาน
น้ำไก่กาหน้าหุ่งกับมึงหาเด้อบัดเขาก็สิซื้อน้ำกันแล้ววะ มึงหาเด้อสี่โตอ่ะ
มันยากแล้วนางนี่แม่นี่มึงเบิ่งดูว่าไผก็ยากไอ้น้องก็เห็นบ่ผู้เจ็บผู้โชคก็มีกูว่ามึงว่าเดี๋ยวบ่พา
แป้งได้ก่อนเจ้านี่
ข้าวต้มเฮ้ยพอได้กิน จังได้สี่อันมันจังอัน
ไปก็ต้องสเตดำ
เอาข้าวใส่หลายๆอยู่
ใส่อันเห็ดก้นเอ็น
หน่วยหนึ่งก็เฮ็ดสี่อัน
ได้ดังก็กูบน
หน่วยหนึ่งก็เฮ็ดสี่อัน
เอื้อนะบ่เอ้ยกูคือเฮ็ดกูนั่น
ตอนนั้นหน้าเต็งน้ำมันโส
ตาพุ่นเด้อ
ไปเร็วน้ำอ้ายพูดเร็วๆ
น้ำน้องน่ะน้องเห็นอยู่นะเห็นบ่ตาถือกันจะได้เปลี่ยน
บ่
โอ้ได้
เออ
กอตองกับเจ้าผัดใหญ่ผัดยาวถ้าบ่
ชอ
ก็ไม่กระเดา
อุ้ย
ก็พักกระเดา
ฮะกระเดาเขาไปถิ่มในหน้านะ
มันอันนั้นไหนเขามา ปลินน้ำกันอยู่ มินมินแน่อ่ะน้อง
กกในน้องอ่ะดิ
ไม่มิน
เขาไปเอาลูก
ใหญ่แล้วจะเป็นสาว
ผักกะเดาบ่ผักกะเดาบ่อึดนะ
เอาเคยล่ะนะขึ้นบ่ได้
ปิ้งก็ขึ้นมาได้อีก
เออก็แต่ว่าขึ้นบ่ได้ ผู้ขึ้นได้ไปเอาโลด
โอ้ ยน่าใช้ตองนะบ่
เด็กกัน
ก็ลงรถกันนะ
มีอยู่ประมาณอันหนึ่งป้าเอ้ย
สองทวน
โอ้ยก้อนแหน่แล้วมีแต่ยอดมานี่
โอ้ยมันอยากยอดนักกระยายนะ
เอาโลดนะ
โอ้ยเพิ่นมีกอกล้วยหลายอยู่ทั้งผู้ ผู้เด้ป้าเราไปเอาอยู่ตรงนั้น ไปเอาหรือ
โอ้ยเพิ่นไปไล่งัวออก
ไปไล่งัว
เออ
ไล่งัว ยามนี้มันอืดลมพัด มันส่อย กำลังสิก่อตองพี่น้องสิ
โอ้ย
มึงกลัวนะ
เตรียมงานแต่งบ่าวดาวมื้ออื่นเนาะ
บ่ได้แล้ว โอ้ย
โอ้ย
สิเป็นตาขาดอยู่บ่เด้
บ่อัน
เออขาดอยู่
ขาดขาดได้
เกี่ยวนะกับโอ้ย
โอ้ย
สอย
เกี่ยวนะมัน บ่มีคุณภาพเลยเบิ่งเกี่ยว
แม่พวกมันเกี่ยวบ่เข้า
เกี่ยวมันบิดมันเบี้ยวจักมันเป็นแนวใด เกี่ยวก็ได้
เฮ้ยเอาผ้ามาคิมาสีนี่ก็
โอ้ยมันหลดเบี้ยวลิงเต
เออนั่นแหละจังว่านะจัก มันบ่แม่นเกี่ยวกอกอันนี้เจ้า
เออสิได้มึงดูตองนี่งามได้ต้นนี้เฮ้ย
แต่ว่าบ่าวดาวบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นไปเตรียมงานอยู่บ้าน
ไปดิพี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้ยมาอัน
บ้านเจ้าสาว
มาส่องเบิ่งอัน
สบายด
มาส่องีเบิ่งเฮือนอันเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย
ป้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
งานเจ้าบ่าว
มาส่องเบิ่งเฮือนเจ้าบ่าว
สองมึงเนาะ
ให้ดอกเพื่อนเจ้าบ่าวก็บ่ได้อึดนี่นะ
อืม
โอ้ย
บ่ต้องหาแต่ไปหาบ่
ไปหาเนาะ
อู้บ่ต้องไปหาจับน้ำหมูนี่ดังลูก
ท่อนเดียวนี่ดังหมดมื้อ
แม่
ไม่ก็ราคาแพงจะมีแต่ไม้ขะยูงจำได้
โอ้ยก็ได้เนาะก็บ่ดังแล้ว อันนี้เป็นล้านพู้นเด้อคันนั้นน่ะ
เออ
บ่ได้แล้วบ่ตองนี่
อือมันบ่เข้าเฮ้ย
หาหายชูหาเกี่ยวให้ใหม่
ต้องไปเอาเกี่ยวใหม่เกี่ยวมันหมดคุณภาพแล้ว
อีนี่เกี่ยวกับเข้าแม่กว่าเฮ้ย อุ้ย
ไปเดี๋ยวนอนรถมากก็จอดอยู่เนาะ
ไม่ขยุ่งเลย
พูน มันสิลงมาทางต้น <laughs> เกี่ยวบ่เข้า
เดี๋ยวต้นมันสิหักก่อน
เออเตี้ยวต้นมันสิหักมันเกี่ยวบ่เข้า
บ่ได้ได้
หาเกียร์มาดูซุ
โอ้ห้องน้ำเพิ่นน่ะล็อกไว้ผู้ใด
เพราะว่าเพิ่นเอากุญแจของไว้ซื่อ
มักพริกนี่พ่อว่าจะได้เบิ่งใช้หลายคน
อ้อ ไปเบิ่งดูเฮ้ย
เบิ่งดูเจ๊ดำ
ไปขวดได้เฮ้ยดำโต
บ่
ขัวเลยแล้วเรามาออกมาแล้วก็ได้
ถึงกระปุก
โอ้ยเครื่องกระปุก
ไอ้งัวพาเดียวกับเบิดเลย
บ่แล้วปุ๊กใหญ่ปุ๊กใหญ่อยู่ข้างใน
น่ะ
จะมาเว้านะเบิ่งได้กูตำจะว่าขี้มูกแตก
เดี๋ยวให้ป้าเราขึ้นก่อน
เขาครัวก็ยังตามทำน่ะ
มูกแตนได้
<laughs>
ไปดิ
เฮ้ย ขี้มูกตุ๊ดตุ๊ดก็แตก
เอ๊ะขนาดนี้ปล่อยขาไว้
จะจะมาว่าอะไรบอก
เอาพริกนะเพชรอยู่บ่
บ่บ่เป็นจังได
ไปขึ้นเถียงพี่น้อง
เอาพริกมันเกลือเด้อ
กลัวไหม
ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือน
เกลือเขาคอยเจียวคอยอัน
กลัวไหมลูก
อืมโอเค
นี่เด้ปุ๊กนี่
เออเออ
ใส่ละ
ไว้ได้
ฮะ
เออ
พ่อบ่
เจ้าอ่ะนี่ได้ครอบครัวก็จำนี่สิพ่อบ่นี่
เขากลัวช้างคุกเลยพ่อเลยว่าเขากลัวนั้น
ครอบครัว
โตสำบายนะเฮ้ยโตบ่ได้หาอันผู้นั่นผู้นี้นะเฮ้ยขัวก็มาขัว
หัวว่าบ่ได้ได้พลังเข้ามามื้ออื่นเขาอยากก้อยสมก้อยเซล
ครัวเอง
โตบ่เห็นบ่เฮ้ยนี่น่ะผู้ตั้งอยู่ในตารางนี่
เนาะ
เอ้
ไปเตา
ยจะแม่นนะเฮ้ย
<laughs> ป้าป้า สิไปซะ
ไปเชิญแล้วน้องเป็นผู้ปัวทาเพิ่นมาก็มาตำ
เขาเอียงก็ซีไว้เลย
เออ
คนนี่นะท้องเข่านี่
มันชี้เจ็ดฉอบพ่อบ่
โอ้ยพ่ออยู่ดอก
ฮะ
มันได้สำได้ข้าวสาร
เบิ่งใครเขาเบิ่งรถเบิ่ง
ไปสิป้า
หัวมันบ่พอบ่สิแล่นหา
กับ
เบื่อได้เฮ้ยเขานะ
อยู่ไส
อืมเบิ่ง
มันเหลือก็กินเฮาเอง
มันโง่เป็นนาทีมวย
มันบ่ได้น่าอูเด้อบ่
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเข้าพี่น้อง
นี่เด้
อิหยังขานก็คือหินหินแท้
โอ้ยแม่นหมดบ่ป้าสอบดำแถวนี้
เออเด้
โอ้มันก็พอแล้ว
เออ
จักจักสอบบุญสอง
เจ็ดฉอบไปสิ
ได้ห้าสอบพู้
สองสามก็สาม
ได้ห้าสอบ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาเพื่อนเจ้าบ่าว
พ่อบอกว่าพ่อเนาะ
พ่ออะไรนั่ง
เออ
เอาอีกดอก
พอเจ็ดสอบพู้
สมเสือบ่าวดาวบ้านหน้าอะไรได้อันนี้นะ
แต่งก็แต่งอยู่นะ
แต่งก็แต่งอยู่หน้าอู้
ใช่มองดิ
แม่น
ยังบ่ได้จัดแม่นอยู่บ่
อือ อย่า
ยัดเลยเฮ้ยชูโตเฮ้ย
บ่บ่บ่เฮือนไผเฮือนมัน
เออ หนาว <laughs> คือว่าแนวนั้น <laughs> อ้าวปิดจ้ะ
ไปเชิญเลย
เอามาบ่ได้
สิผูกแขนในนี่บ่ป้า
แล้วไปเล็กกูก็ไปอ้อยแล้วมันไม่ถูกแนวแก่ชูกระสั่งเป็น
ง่าย อีกผู้ปานบ่มีกาแล้วเขาว่ากิน
เนาะ
โดย
แล้ว
โดยนี่สิผูกแขนในนี่บ่
มาถูกแค่นี้แหละ
เออ
กูก็บ่มีแนวแก่ถวยเล็กกูก็มีแนวกูสิเอาแก่แน่มันก็บาปกูโอ้ยกูสิแปลงให้เนาะกูได้ช่วยมึงเนี่ย
พ่อจะได้เอา
เฮ้ยกูสิจัดอันนี้ที่เด้อ
เออจริง
อันนี้ใส่กระปุ้นน้ำกับปุ้นเปียกน้ำชาตอดชาติ้งไปแล้ว
จัดที่ปลาเทือน
อิหยังป้าเว้าน่ะได้ยินอยู่เว้ย
บ่แปลงมันสิไปเป็นอะไรนะนี่
โอ้ยป้าเมียนแบบนี้แหละ
อิหยัง
บ้านหน้าเฮ้ย
อิหยังเดี๋ยวนี้
จักมันเฮ็ดหยัง
หกกัน
โอ้
เออหกกับหกสิ
ยกระผับแม่เด้
จักสิเก็บไปไว้ทางใดเนาะ
เออ
ผับผับเฮ้ย
<laughs>
ผับผับมันอยู่อยู่ลุมนะ
พับไปพับน้องสาวหล่า
ผับไว้ดิ
บ่มีแก๊สบ่พับแล้วก็ใส่แก๊สไว้
ก็ผับนั่นแหละ เอามาลงลงกูสิเห็น
ก็ไปพับละหมี
โอ้ยเสื้อผ้าเราเอง
อ้าว
เสื้อผ้าเราใส่ไปให้เราไปพับ
เป็ดนั่นนี่มันก็มาแม่นแต่ว่า
กามีกางเกงในเลยใช่เนาะ
แกนอยู่เทิงมันก็บ่เป็นแล้วเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยเอามาเลยสิผับนาง
หมดอยู่ดอกนำคนผูกแขนบ่หลายดอก
โตไปเพิ่งจะขอตองหัวแต่ว่าเฮ้ย
คนผูกแขนอยู่เทิง
ดำ
เพราะมันผายใช่เห็นว่ามันคือผายยิง
กูมาตำเขาจานไม่เอากูจะ
โอ้ยไฟใช้ก็หลายเด้หมู่หลายเนาะ
ดำไป
เออคันหมู่หลายก็หลาย
แค่ผู้ใหญ่ผู้โตขึ้นมาประมาณสิบคนนี่ก็ว่าอยากเต็มเลย
บ่ บ่พวกหมู่มันก็สิไปผูก
ยังมีแต่เครื่อง
ผูกผูกแถวโต๊ะเนาะ ผูกแถวโต๊ะส่วนหลายก็
ส่วนหลายหมู่ก็ย้านไปผูกอยู่พู้นแหละอยู่บ้าน
เออผูกอยู่บ้านเจ้าสาว
ไปผูกทางกูแล้ว
เออบ้านผู้สาว
บ้านผู้สาวบ้านเจ้าสาว
น้อยเนาะนี่
แน่นอนแหละมามาคุยกับ
โอ้ยบ่ได้ชนหยังดอก
ผูกแขนเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะ
<laughs> เข้างาน
เสื้อผ้านะ
แต่ว่ามันก็รกแน่แหล้วมันจักสิไปจัดไว้ไสเนาะ เต็มอยู่แค่ตู้เย็นน่ะก็เต็มเถียงน่ะ
มา ตากับยายโอ้ย
ปีหน้าน่ะขยายเถียงออกอีก
มาเอิญจะเอาแป้งถึงปูกว่ากินหมูกว่า นั่นแหละจ้ะ
เป็ด
เหนื่อยแล้วแล้วครับ
ปูใส่
ผู้เดียว
ด้านเลย
หัวสิขึ้นมาเฮ็ดกินอยู่ซ่านพี่บ่
จักแล้ว
โอ้ยก็เฮ็ดอยู่ลุ่มพู้นแหล้ว
เฮานี่ว่าเฮ็ดอยู่เทิงย้านมันเปื้อนเวลาล้างงานเพราะว่าเต็นท์สิกางอยู่นี่
เออมันก็สิ
เออ
<coughs> เต้นมันสิกลางแขกคนอยู่เนาะ
เฮ็ดอยู่ลุ่มเลยเนาะ
เออ
ผู้เฮ็ดอยู่ทุ่งนาพู้นก็ได้
เพราะว่าหยังดอกเพราะว่าเฮ็ดแล้วสิล้างนู่นนี่น้ำ
อืมได้
มาทางนี้
บัดนี้พัดหม้องโต๊ะเนาะหม้องโต๊ะหม้องตั้งหม้องเต็นท์
เต็นท์ เออ นะ
สิเขาสิไปเฮ็ดกินอยู่ทางนั้น
แม่แท้นะเอาไม้กาดเอาแป้งไปกาด
ทางนั้นก็ได้เฮ้ย
เนาะเฮ้ยได้ช่วยกันเนาะ
หน้าแถวนั้นเนาะ แถวนั้นก็ได้
เออเฮ็ดวางนั่น
มันสิยากหยังคันว่าเฮ็ดอยู่เรือนมันบ่คือดอก คนแถวขึ้นแถวลง
เฮ้ยมันเฮ้ยมันบ่มันบ่มีเตียงนะเอาไม้ยาวนะ ไม้กลมๆนะกายแล้วเอาแป้นนะกาย
เฮ็ดที่หม้องเป็นเตียงเนาะ
เออ
เป็นเตียงแล้วก็หม้องเฮ็ดกิน
เฮาเฮาก็กาดเฮาก็เอาไม้นะ
เด้เตียงมีเลยได้เอาเอามา
เอาไม้น่ะสี่อันโลด
เที่ยงกับบ่พอแล้วอันเดียว
มันบ่พอดอกอ้ายเอ้ยอันเดียว
อันหนึ่งอันหนึ่งอยู่ในนี้อันหนึ่งยกไปไว้เนี้ย
เออหลักพากันหามเฮ้ยเดียวนี่ซอย
สองอันบ่
เออ
เออสองอันพอ
อืมใครอยู่
อะหยัง
เนี่ยนะ
สองอันก็บ่พอบ่ก็บ่พอดอกแต่ว่าก็ใครอยู่
กับพอเอาหั่นแหละมันพอก็เฮ็ดจังได๋เนาะ
ปนกัน
อืม
บ่แล้วนี่เด้นี่อันเอาแป้นนี่ได้ปูนี่
เออขับลงแสนนั่นแล้วก็จอดเขา
แม่น นี่พี่น้อง
แก
หม้องสิเฮ็ดกิน
ซ้ายนั่นเจ้าก็เอาลง
เอาแป้นปูทางนี้น้ำนี่
อืมคันว่าเฮ็ดอยู่เทิงบ่คือดอก
คือดอก
น้ำพัดล้างจ้วกจ้วก
เออนั่นแหละยังว่า
หมู่เขาที่นั่งที่ทางลุม
เปื้อนหมด <laughs> คนบัดแขก
อยู่นี่หั่นน่ะ
เออแขกผัดอยู่ลุ่ม
เตียงเพิงเด้เฮ้ย เตียงเพิงเด้
เจ้าของผัดสิเฮ็ดอยู่เทิงต้องเฮ็ดอยู่ลุ่มแขกอยู่เทิงใครอยู่
เคียงนี่ซอยสิ
เอาเคียง
ยังบ่ทันว่าเรื่อยก็มีก็ท่านเห็นอะไร
โอ้
อ้าย
มือได้จังสิเฮ็ดแนวใด
มีดเมิดเด้ซะป้ามีดอิหยังเด้
อีลมงัวขึ้นมื้ออื่นนี่ยังหาเคียงบ่มี
อืม ยังเคียงยังพันได้พอ
มีดเมิด
นี่เมื่อก็จักเชื่อใจเลย
อืม
ยายมาห้ามเอามานำอยู่
อิหยังก็จักอยู่ไสเพิ่นว่า
บ่
คนแต่ว่ามา
เอามาอยู่
ปรึกษาหารือพี่น้อง
จักเด้อคู่มือนี่นะมีแต่ไปเอาน้ำเจ้าภาพเบิดโอ้ย
ส่วนส่วนหลายเขาบ่ค่อยถือมาคุมื้อ
เขาบ่ได้ถืออะไรตะกี้นะแม่น
บักห้ามเอามาอยู่มีดกะกะ ได้อยู่เสียมัน
ก็บอกเขาเขาก็ถืออยู่ดอกคันว่าเออ
กัน
ซุ่มเคยแล้วก็บอกเขาเจ้าให้เขาเจ้าถือมา
บ่ได้บอกกูนั่น
แรงมืออื่นต้องขายเขามาโฮมกันพวกเฮ็ดกันน่ะ
เออ พวกพวก
ไข่ไข่ไข่กูมีมีมี
เออไอ้น้องให้เขามาแล้วเฮ้ยถือผ้าถือมีดบอกเขามาร่วมกันว่าเท่านั้นโมงเท่านี้โมง
ก็บอกอยู่บอกปะเฒ่าเอ้ยจะแต่งเคยเด้อปะเฒ่า น้องกูน่ะบ่จักดอกจะแต่งเคยเด้อปะเฒ่าก็บ่ได้ว่าปะเฒ่าเป้ เขาเขาเจ้าพูดเฮา อาจารย์แต่งเคยฮะน่ะบ่จักนะปะเฒ่าอีน้อยก็บ่จักเฮาบอก เออแล้วว่ะ เจ้าสิบอกไผก็บอกเนาะลูกเคยหลานเคยเฮาไม่เห็นอยู่เห็นกินเฮาว่าเขาสิบ่ถือมันเนาะเฮ้ยสิถืออยู่ติเนาะ
บ่ได้ก็บอกเขาว่าถือฝากถือมีดเด้อ
ก็บ่ได้ว่านั่นน่ะเขาก็สิบ่ถือได้บอก
ห่วย
บอกกันเคยเคยเคยคุมื้อนี่แบบเคยกันใหม่นะมันบ่ค่อยรู้จักอยากถือปานใดกันเคยแต่กี้นะแม่นอยู่ผู้ใหญ่เนาะเขาเจ้าก็ถือ บ่ง่ายแต่ขนาดเคยผู้ยืนเว้าอยู่นี่ก็ <laughs> ยากได้สิถือ มันยาก ใครอยู่ดอกมีดลายอยู่อยู่เรือน มีดลายอยู่
มีไรเพื่อนซื้อมาหน่อยเด้อ
โดยภาค
เจ้าแล้วเฮ้ย
<laughs> ให้เศร้าให้เศร้าอีก
เฮ้ย คัน คันลายดวงกะสันหนึง ขามีดนะนะ
โอ้ย ให้
บ่ก็บ่ว่าดอกดวงละ
ให้มันพองานก่อน
คันลายดวงกะสันหนึง
เดี๋ยว
แกได้
โดยปะ
บอกคนร้ายบ่ซะ
บอกกับโบราณ
บ้านน้องแต้แล้วก็บ้านน้ำโมงก็ครึ่งหนึงกับบ้านน้อยนี้นั่นแหละบอกบ่บอก เอื่อยก็พาไปบอก บ่ได้เบิดดอกน้ำโมงก็ได้ยังหลายอยู่
บ่ได้ว่าเบิดนะเว้าแต่หมองเคยเว้าเว้าแต่หมู่เว้าคือเว้าเฮา
เออเว้าแต่มุงมุงว่าเฮาแล้วเขาบ่เว้าเฮาก็ไปเว้า
ว่าเฮาหาได้ยังไง
ลูก
อืม
ไปเว้านั่นแหละจ้าลูกชายเดียวค่ะ เข้ามาเว้าเจ้าดิซะเฮาคือบ่เว้าว่ะ
เว้าเว้าแต่ผู้เขาเว้าได้
ผู้เขาบอกว่าเขาว่าแล้วเฮ้ยประตูไปเขาว่าเฮาได้สะ
ลางเธอสมมุติต่อไปตอนนี้ลูกเขาเจ้ายังน้อยยังบ่ทันได้เอาบ่
บ่ เว้าห้องตะกี้ผัด มันบ่คืออันนั้นเฮ็ดเดี๋ยวนี้เขาเว้ากันเบิด
มาคันเว้า
มุงเขาว่ายังบัดนี้นะ
คันเว้ากันหมดกับบักทึกแดงมันก็สิห้อยเป็นของยาคู
ว่าแล้วตึกปูตึกปลาว่า หาไว้กินยามมื้อเช้า
แล้วแต่ป้าเพิ่นดอก
แล้วเบิดบ้านรถบ้านเฮาก็ได้
บ้านเจ้าของ
บ้านตัวเองหมอนี่
กูไม่เอากูไปเถอะกูไปนะมันแล้ว กูก็เป็นผู้เว้า
ให้ใครหยอเยี่ยมหั่นน่ะพาไปขี่รถเป็นพากันย่างโอ้ยว่า
พากันย่างไปเลยสองคน
บ่มีบ่ลูกหลาน
บ่คันเว้าเว้าตามตรงกับบ้านเจ้าของกับ
ซื้ออิหยังเลยบ่
แต่นัวนะ
เครื่องใส่ปลาแดกนั่นแหละ
โอ้ยยังก็ยังบ่ได้ชื่ออยู่
ปลาแดกปรุง
เออเขาคุมื้อนี้เขากินปลาแดกปรุงน้ำปลาแป้งนัว
ก็ซื้อมาเมียนและตำใส่แกงเขาว่า
สมมุติมันบ่พอก็ขัวตื้มจักหน่อยเนาะ
กินบักหุ่งซองเถื่อแล้ววันนี้ยังกินมาชวนตำบักหุ่งก็ตำตำให้พี่น้องมาเฮ็ดเวียกมื้ออื่นค่ะเนาะ
จะ มาว่าพื้นมือจะมายังหมากหนึ่งเนื้อนนะ
ปลาแดกปรุงหมักพริก
พี่ก็ซื้อมาไว้
แป้งนัว
เทียมแป้งนัวน้ำปลาเด้อ
น้ำปลา
ไอ้
ปลาแดกกับปลาแดกปรุงนั่นแหละเนาะ
ไปเบอร์ซูมาบ่าวมันน่ะ
ไป
บ่าวซื้อเลย
อันนี้เขาบอกที่การไปเอาไปหาหาอะไร
เออ
มื้ออื่นบอก
ก็สิสงสัยมื้ออื่นจักแล้วพอบ่ไปมื้อนี้ก็บ่จักแล้วตอนค่ำตอนหยังไป
บ่
เนาะ
ซื้อผักซื้อหมี่มันก็ต้อง
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
อย่ามันเหี่ยวน
อกจากเราจะไปซื้อของกันแห้ง
อืม
ไปซื้อผักมันต้องมื้ออื่นแล้วไปซื้อมามันก็เน่าเลย
พักอยู่นี่นะ
มากินเนาะ
จ้าหาสวนไปเด้อ
ผักอีหยัง
พักยังหน่อยแม่จ้านะ
โอ้ยพักเป็นเพื่อนเลยคือเขาเด้
มันว่าสุพังดู
น้ำเปาะบ่น้ำเปาะบ่เติมบ่
กะลอกกะลามเขามีติ
ผักกะหล่ำก็ไปซื้ออยู่กับเมืองกับผักหยังเป็นตามีก็ไปซื้อ
ผักบัวนำมันแล้วเก็บไว้เฮ้ย
ผักบัว
ผักเสริม
สวนกูก็มีก็แล้วผักบัวกูหักไปดีได้ไปได้มีผักบัว
ผักเสริมผัก
ลาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ปรึกษากันอย่างนั้นนะเนาะ
ปรึกษากันยังบ่ได้ยังจ้า
แม่
พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วเห็นว่ากะข้าวคั่วกับข้าวคั่วกับหมักพริก
เออได้นะยังเลย
มา มื้องานนี่ต้องใช้สิได้สั้นใส่ทงแล้วก็แก่นมืออยู่
เมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮือนบ่
เฮ็ดกินอยู่เฮือนบ่แล้วมันจังบ่ลาสูแล้วคนมันจังแซ่บ
<laughs> แนวมันก็บ่แซ่บแล้วเราหลายคนมันจังแซ่บถ้วยบ่วงอิหยังก็เรียบร้อยหมดแล้วเอามาล้างแล้วไม่เฮ้ยถ้วยป้านะ
โอ้ยหลังกับมืออื่นสุดแล้ว
โอ้ย
มีกี่ปุ่นจับคือเก่า
โอ้ยแถวนี้มันไกลทางอยู่บ่เจ้าเนาะ
ข้าวต้มแล้วเนาะล้างเนาะเฮ้ย
ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปเช้าจ้อยบ่ได้มาบ่งานนี่เนาะพอกันคลิปหน้าสบายดี
เป็นนี่นะ